พ่อใหญ่ละสั่งผักพายมาปลูก <laughs> โอ้ย ก็จะแม่นทั้งกินทั้ง <laughs> มาแกะเบิ่งกันว่า สิเป็นจั่งใด สิเป็นผักพายหรือสิเป็นผักหยัง <laughs> ตรงปกบ่เนาะ น้ำบกลง โอ้ย คือเฒ่าคักแท้ล่ะ โอ้ ถุงละ 100 ต้น ใส่ โอ้ย กินให้มันหมดเนี่ย <laughs> ทั้งกินทั้งเฮ็ด เอา โอ้ย มันคือเป็นดอก มันผักพายเฒ่าน้อยบ่ <coughs> ถุงละ 100 ต้น จริง เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
สูบขึ้นกับบ่แบบ สูบแล้วก็ดำเลย
ลักษณะต้น ต้นละบาท <laughs> โอ้ พ่อใหญ่ละสิไปสูบน้ำออกจากหม่องเฮ็ด ต้นละบาทเพิ่นว่า นะ ส่ำนี้ล่ะ ต้นละ 1 บาท ผักพาย พ่อใหญ่ละมายกใส่กะละมังนั่นไว้
เทิงใส่ ของกู
ยกไว้ ตั้งหั่นแล้วเอาน้ำมาหยอดใส่ถุงไว้ เออ บ่ต้องออกจากกะละมังมันสิเหี่ยว เอาหยังออกจากถุง เออ ใส่ไว้จั่งซี้ เอาน้ำมาหยอด เออ จั่งซั่นล่ะ <coughs> ตั้งไว้จั่งซี้ สถานที่บ่ทันพร้อมอยู่ อยู่นาก็มีคือกัน เขาว่าในมันสิออกอยู่ แต่ว่าส่วนมันสิออกนะ จนว่าหลังปีใหม่ แต่ว่านี่เฮาสิมาลัดคิวมันก่อน มันสิเป็นจั่งใด พายเฒ่าเป็นดอกแล้ว <laughs> อยู่ข้างล่างเคยปลูกน้ำท่วมแล้ว แต่สิมันสิเกิดก็สิเดือน 3 เดือน 4 บ่ทันใจ เอามาปลูกก่อน เอาหยอดใส่จักหน่อย
ปลายมันเป็นไงวะ
เอาหยอด หยอดใส่ถุง เออ จักหน่อย โอ้ โอเค
เขามาตัวใครกันนู้
ก็ยังว่า จะสิหยอดหลาย เพราะมันสิลวก เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งการปลูกเนาะ ตอนนี้สถานที่บ่ทันพร้อมอยู่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ละเราจะไปเตรียมการซะก่อน มื้อปลูกสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีก อยู่กับดินกินกับสวนกับ TaiAlawan กับพ่อใหญ่ละเนาะ กับสวนโฮมฮัก เรื่องเล่าความสุข ติดตามกันต่อไปจ้า คลิปหน้าจ้า